สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับการปักหมุดคลิปใน TikTok นะครับให้คลิปวิดีโอขึ้นมาอยู่หน้าแรกของโปรไฟล์นะครับแล้วก็ปักหมุดให้ท่านผู้ชมท่านอื่นๆนะครับได้มา เห็นคลิปเราได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับสามารถรับชมคลิปได้นะครับ เราจะขอเลือกเป็นคลิป หนึ่งก่อนแต่ต้องย้ำนะครับท่านผู้ชมว่า ปักหมุดได้แค่3คลิปนะครับท่านผู้ชม3คลิปเท่านั้นผมขอเลือกคลิปนี้แล้วกันนะครับ กดเลือกคลิปเข้าไปนะครับ แล้วก็มากดที่จุด3จุดตรงลูกศรชี้อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม กดตามลูกศรเลยนะครับกดติ๊กเข้าไปนะครับ1ครั้งนะครับ ให้ขึ้นเป็นหน้า ตัวเลือกแบบนี้นะครับ โอเคแล้วให้มาคลิกที่ตัวปักหมุดนะครับตรงลูกศรชี้นะครับ ให้กดปักหมุดได้เลยนะครับเพื่อที่จะให้คลิปเลื่อนขึ้นมาอยู่ ตรงหน้าแรกของโปรไฟล์ ในแอป TikTok ของเรานะครับ กดที่ปักหมุดได้เลยนะครับท่านผู้ชม กดเข้าไปนะครับติ๊ก1ครั้งเหมือนกันนะครับ โอเค โอเคเราก็เริ่มปักหมุดเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ เข้าไปเช็คดูหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับว่า คลิปที่เราปักหมุดไปนะครับจะขึ้นมาอยู่ ตัวแรกของ โปรไฟล์เราหรือไม่นะครับ ต้องรอสักครู่ก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเค ทีนี้หลังจากคลิปนี้อยู่ตรงนี้นะครับนี้จะขึ้นมาข้างบนนะครับเห็นไหมครับ คลิปนี้ก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนเลยนะครับจะเป็นคลิปแรกนะครับที่เราปักหมุดนะครับ หรือว่าเราจะยกเลิกคลิป ปักหมุดก็ได้นะครับ คือเขาให้ปักหมุดแค่3คลิปเท่านั้นนะครับ3คลิปล่าสุดนะครับ ทีนี้เวลาเรายกเลิกคลิปนะครับปักหมุดคลิปแล้วก็ทำวิธีเดียวกันเหมือนกันนะครับ ให้เราคลิกไปที่คลิปที่เราต้องการจะยกเลิกปักหมุดนะครับ แล้วก็มาที่จุด3จุดเหมือนเดิมนะครับ ตามลูกศรชี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดที่ยกเลิกการปักหมุดนะครับตรงนี้ กดติ๊กเข้าไปยกเลิกการปักหมุดนะครับ ตอนนี้หมุดของคลิปนี้ก็จะหายไปนะครับ ทีนี้เราก็เอาคลิปอื่นไปปักหมุดแทนก็ได้นะครับ จะปักได้แค่3คลิปเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม3คลิปเท่านั้นนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ ผมจะลองปักหมุดคลิปนี้ดู จะเลื่อนขึ้นให้เป็น แถวแรกนะครับ เหมือนกันนะครับก็กดปักหมุดเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ก็เลื่อนไปคลิปก็จะขึ้นไปอยู่หน้าแรกเห็นไหมครับ คลิปก็จะขึ้นไปหน้าแรกนะครับ อันนี้ก็เป็นการปักหมุดคลิปใน TikTok นะครับท่านผู้ชมสามารถแก้ไขและปรับเปลี่ยนได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ